สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2566 นะคะ เราก็ ยังอยู่ที่งาน เทศกาลอาหารและก็พืช พันธุ์ ทางการเกษตรนะคะ ของม.ราชมงคลนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะร้านไม้ประดับนะคะ เมื่อวานเราเจาะร้านไม้สวนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา พามาชมร้านไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกกันนะคะ วันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ เราเห็นข้างหน้านะคะ ร้านไม้ดอก ร้านบัวนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน ไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ร้านบัวนะคะ บัวนอก นะคะสามต้นสามสีกระถางละ200นะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาชมบัวกันนะคะ เราเห็นบัวสวยๆนะคะ ดอกละ10 บาท สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวได้ไหมคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบัวสวนบัวลัดดานะคะ แล้วก็ วงเล็บมีนะนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นบัว ไทยหรือบัวนอกคะนี่ทำไมสวยงามอย่างนี้ บัวนอกนะคะเพื่อนๆ FC ว้าว นี่แอดมินไม่เคยเห็นดอกบัวอะไรจะสวยงามขนาดนี้เลยนะคะ นี่เพื่อนๆ FC โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจับภาพก่อนนะคะ นี่เราอยู่ที่ร้านบัวนะคะเพื่อน โอ้โห สวยจริงๆเลยนะคะ เป็นบัวหลากสีมีสีขาวสีม่วงนะคะ นี่ประกายขาวนะคะ เป็นบัวนอกนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าบัวนอกนะคะ นี่ นะคะ ใส่กะละมังแล้วก็ โอ้โห เป็นกระถางละ200 บาทนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ นี่แอดมินเป็นคน <laughs> ขออนุญาตน้องปิดเพลงนิดนึง เราอยากดูบัวเพราะว่าบัวน้องสวยมากนะคะ เข้ามานะคะเพื่อนๆ FC ถ้าอยากได้บัวนะคะ ต้องมาหลังนะคะเกือบหลังสุดเลยนะคะ ก็จะอยู่ เดินเข้ามาให้ลึกเลยนะคะ เกือบสุดเลยนะคะ ก็จะเห็นนะบัว เป็นบัวเหมือนกับลักษณะเหมือนบัวไทย แต่ว่าเป็นบัวนอก น้องบอกว่าเป็นบัวนอกนะคะ นี่ มาจากประเทศอะไรหนูรู้ไหมคะ <laughs> บัวมาจากที่ไหนคะ พันธุ์ออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆนี่สวยจริงๆนะคะ FC ดูในภาพนะคะ และก็มาดูข้างล่าง สวยจริงๆเลยนะคะ นี่จนเราไม่สามารถที่จะเดินผ่านไปได้เลยนะคะ อันนี้มาจากไหนคะ อยู่อยุธยานะคะเพื่อนๆสวนอยู่อยุธยานะคะสวนบัวลัดดาน้องมี เบอร์โทรด้วยนะคะ 0908882 เดี๋ยวนะ 0908882428 นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ หนูรับส่งทั่วประเทศด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ของน้องมีรับส่งมีออเดอร์ส่งทั่วประเทศเลยนะคะพี่นะคะก็เดี๋ยวยังไงพี่จะลงเบอร์ไว้ข้างล่างให้นะ คะให้ลงไว้นะคะถ้าใครสนใจติดต่อที่จะนำ เป็นจำหน่ายแบบให้ขายด้วยใช่ไหมคะหรือยังไง
ใช่ค่ะได้
ค่ะเป็น
ส่งด้วย
ขายส่งด้วยนะคะ FC นะคะน้องก็จะขายส่งด้วยเป็นพันก็จะมีพันทับทิมสยามนะคะน้องทานข้าวอยู่ไม่อยากรบกวนน้องนะคะ <laughs> น้อง เนี่ยทับทิมสยามนี่เป็นของไทยไหมคะ
ของนอกค่ะ
ของนอกเหมือนกันแต่ชื่อทับทิมสยาม
ที่หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อ อยู่ที่หาดใหญ่
ค่ะตัวแม่ก็อยู่หาดใหญ่
โอ้โหเหรอคะ ทับทิมสยามนะคะเดี๋ยวเราเห็นแต่รูปภาพไม่รู้ว่าในกระถางมีหรือเปล่าในกระถางมีไหมน้อง นะคะเพื่อนๆนี่ บัวนะคะ แต่ว่าบ้านเราไม่มีนะคะแบบนี้นะคะเพื่อนสีนะคะก็จะเป็นบัวนอกแต่ว่าบัวของบ้านเราก็จะเป็น บัวไทยก็จะเป็นสีม่วงนะคะแบบนี้นะ นี่ขายแต่บัวนอกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีบัวไทยนะคะเพื่อน สวยงามจริงๆเลยนะคะเพื่อนสีมาแวะได้นะคะ น้องสวนบัวลัดดานะคะ ในวงเล็บมีนะนะคะก็จะมีสแกนจ่าย QR code น้องก็จะรับส่งทั่วประเทศเลยนะคะก็จะมีเดี๋ยวยังไงแอตตะวันจะลงเบอร์ให้นะคะลงเบอร์ให้ใต้คลิปนะคะก็ใครสนใจติดต่อที่จะจำหน่ายก็ได้เลยนะคะ บัวกระถาง3สี3ต้นกระถางละ200นะคะไอ้ที่จัดที่เป็นกลุ่มๆนี้เป็นกระถางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นกระถางนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ FC มาจากอยุธยานะคะน้องก็จัด ชุดได้สวยมากและก็มีปลูกบัวก็จะมีปุ๋ยให้ด้วยนะคะ ปุ๋ยบัวโดยเฉพาะนะคะใช้โรยในน้ำได้เลยนะคะนี่ก็จะเป็นปุ๋ยบัวแล้วก็มีดินเหนียวปลูกบัวโดยเฉพาะถุงละ20 บาทนะคะ ก็จะมีระบบสแกน QR code นะคะจ่ายได้เลยนะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่สวนบัวลัดดานะคะ 82428 09088882 428 นะคะ เบอร์โทรนะคะ ก็ เป็นบัวพันนอกนะคะเพื่อนๆ FC ก็น้องก็ขายเป็นดอกด้วยดอกละ10 บาทนะคะ สวยงามเลยนะคะนี่ สวยจริงๆนะคะ สวยจนแอดมินไม่อยากเดินเลยเดินหนีเลยนะคะเพื่อน ให้ชมนะคะ เดี๋ยวพี่เก็บบรรยากาศสัก7 นาทีนะคะ นี่นะคะเพื่อนเดี๋ยวเรา เก็บพันบัวแล้วเราจะไปต่อพันอะไรดีคะตอนนี้ ค่ะเดี๋ยว นี่ก็คือบัวดอก ถ้ามาจากทางทิศเหนือก็จะดูอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ถ้าเดินจากฝั่งทิศใต้ก็จะอยู่ขวามือนะคะเพื่อน FC หาได้เลยก็มีให้เลือกนะคะ3ต้น3สีกระถางละ200บัวนอกนะคะ เป็นบัวพันนอกนะคะ มาจากออสเตรเลียเลยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ FC นะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมร้านบัวสวนบัวลัดดานะคะ ก็ ชมความสวยงามของดอกบัวนะคะ บัวออสเตรเลียนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เราต้องขออภัยเพื่อนเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณร้านบัวสวนบัวลัดดาด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้เรารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เราก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ว่าจะไปดู